ดูดวงชาวราศีพฤษภ เงินหล่นมาจากฟ้า ราศีพฤษภ หนาวจนน่ากลัวอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชค ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน จะพลิกผันเปลี่ยนแปลงเป็นไปได้ด้วยดี เมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาจัดหนักจัดเต็มด้วยอำนาจบารมี ท่านจะได้ค้นพบท่านได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง ได้มีอำนาจ ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาได้มองการไกลถึงอนาคตได้ปรับแปรเปลี่ยนแปรผัน ทุ่งข้าวเหลืองอร่ามเหลือกินเหลือใช้ มีกินไม่ใช้ไม่ขาดมือ นะผมจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน โชคชะตาซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารถึงเวลาบุญกุศลวาสนาของท่านแล้วหรือยัง จัดหนักจัดเต็มอำนาจบารมีวาสนา จะมีโชคลาภการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาจะมีโชคลาภครั้งใหญ่ จะทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายการมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารจะถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ นะครับผมสิ่งต่างๆที่เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาใครบางคนคอยอิจฉาให้ร้าย นะครับผมใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาของชาวราศีพฤษภ นะครับ การยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆจะทำให้ท่านนะครับจิตใจอ่อนโยนมากขึ้น นะครับผมถึงเวลาก็ต้องต่อสู้อย่างเด็ดขาด เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญท่านจะได้พบกับเพื่อนเก่าเพื่อนเก่าเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายถึงเวลาแล้วหรือยังที่ท่านจะได้รับทรัพย์โดยโชค อัศวินถือดาบประหารศัตรูหมู่มาร ดวงชะตาเปิดรับทรัพย์ ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาการชิงไหวชิงพริบการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาท่านจะได้ค้นพบท่านจะได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ประดิษฐ์ประดอยในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ดาบสองไขว้จะเกิดขึ้นในโชคชะตาได้มีเกณฑ์จะต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาที่ใช่แล้วใช่หรือไม่ จะนั่งบนบัลลังก์ นะผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตามีโอกาสทองเข้ามาเยอะแยะมากมาย ได้แปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดนะครับผมจะมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวที่ทำให้ท่านรู้สึกสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินโชคชะตาตกตำแหน่งที่ดี The Sun บังเกิดในหัวคิดแต่เรื่องเงินในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอำนาจบารมี ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า เจ็บปวดโรคร้าวแสนทุกข์ทรมานเจอปัญหาต่างๆแต่ก็แก้ไขปรับปรุงได้ ครับ The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาชะตาชีวิตรับทรัพย์ มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตาอดทนอดกลั้นกระวนกระวายกระสับกระส่าย นะผมกับทุกสิ่งทุกอย่างมันถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องทำอะไรบางอย่าง ถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งรวยยิ่งให้ยิ่งได้ นะครับโชคชะตาของท่านต้องเริ่มต้นอะไรใหม่ทุกครั้ง ในเมื่อเงินมันหล่นลงมาจากฟ้าหนาวจนน่ากลัวตกใจความร่ำรวยจะได้เหรียญโชคใหญ่ เหรียญใหญ่เบอร์เริ่มจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาจะทำให้ท่านรู้สึกฮึกเหิมในอำนาจ จะทำให้ท่านรู้สึกถึงบารมีที่ยิ่งใหญ่ ท่านจะได้ค้นพบท่านจะได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง นะผม พระราชาแห่งถ้วยจะนำพาซึ่งความประสมเร็จจะสุขสมสมหวังดังใจหมายความเร่าร้อนร้อนแรงจะเกิดขึ้นในโชคชะตา จิตใจที่เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารจะทำให้ท่านมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอ ได้ยืนหยัดกับปัญหาต่างๆได้แก้ไขได้ปรับปรุง วงล้อแห่งวัฏจักรจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตรับทรัพย์ ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้ปรับเปลี่ยนแปรผัน สิ่งดีๆจะได้บังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน นะผมชะตาชีวิตการชิงไหวชิงพริบการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา จัดหนักจัดเต็มนะปูฤาษีส่องแสงตะเกียงนำพาแสงสว่างมาให้นะผมท่านจะได้ยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆถือดาบตั้งขึ้นแก้ไขปรับปรุงเป็นไปได้ด้วยดี อัศวินถือถ้วยทองนำพาซึ่งโชคลาภ นะผมมีดดาบจะปักเต็มหลัง มันเจ็บปวดมันแสนทุกข์ทรมานแต่ว่าท่านก็ต้องไม่มีสิทธิ์เลือกที่จะต้องไม่สู้ ท่านต้องสู้อย่างเดียวนะครับผม การที่ท่านตกตำแหน่งบนท่านเตรียมตัวเฮลั่นจะมีข่าวดีการโยกย้ายนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านรถตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะครับผมท่านจะรื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นคนอายุน้อยกว่าจะนำพาสิ่งดีมาให้ นะครับผมอัศวินถือดาบก็จริงแต่ช่วงชะตาท่านก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวท่านเอง จิตใจที่อ่อนโยนแปรเปลี่ยนแปรผันได้มองการไกลถึงอนาคตนะครับผมมนต์เสน่ห์มนต์จันทราก็จะเข้ามาในเวลานั้นนั่นแหละ นะผมถึงเวลารับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินได้รับโอกาสทอง นะครับเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จการชิงไหวชิงพริบบังเกิด นะครับผมจะมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคล ซ้ายสามดาบขวาสามดาบจิตใจที่แปรเปลี่ยนแปรผันทำให้ท่านรู้สึกฮึกเหิมในอำนาจบารมี จิตใจที่เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารถึงเวลาแล้วหรือยัง นะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในดวงชะตาท่านจะรู้สึกข้าพเจ้าต้องทำอะไรบางอย่างข้าพเจ้าได้รับข่าวดีจากสวงสวรรค์ นะครับผมจดหมายนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ ท่านจะได้ปรับแปรเปลี่ยนแปรแผนพัฒนาอย่างก้าวกระโดดถึงเวลา สิ่งที่ใช่ อำนาจบารมีวาสนาได้มองการไกลถึงอนาคต นะปรับปรุงแก้ไขปรับปรุงทันทีทันใด ถึงเวลาปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนา อำนาจบารมีวาสนา ครับผมโชคชะตาของท่านตกตำแหน่ง The Sun เมื่อถึงเวลาสุดทางตัน นะครับก็แปลว่าในโชคชะตาของท่านเมื่อถึงเวลาเขาเรียกว่า จะใช้คำว่าแมวเก้าชีวิตก็ได้ นะครับผม สุดท้ายนะครับผมมันก็รอดมาทุกครั้ง นะครับผมแต่ยังไงเราจะเป็นไปทางแนวนั้นตลอดคงเป็นไปไม่ได้นะครับผมเราควรที่จะต้องปกปักคุ้มครองรักษาคุ้มครองดวงชะตาของท่านเอง อย่าให้ไปถึงสุดทางตันทุกครั้ง นะผมแมวเก้าชีวิตก็จริงนะผมรอดมาทุกครั้งแต่ว่าโชคชะตาทำไมต้องเป็นแบบนั้นด้วย ครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นการค้าเจริญรุ่งเรือง นะครับรุ่งโรจน์ในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนา นะผมท่านจะได้ประดิษฐ์ประดอย นะผมท่านจะได้รับทรัพย์ท่านจะได้แปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ถึงเวลาสุขสมสมหวังดังใจหมายจะมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคล นะผมจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีจิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งความประสงค์เด็ด นะครับ The Sun มันเกิดขึ้นในโชคชะตาเตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชค นะผมทุกสิ่งทุกอย่างที่หนุนนำโชคชะตาจะพลิกผันแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาถึงเวลาแล้วครับท่าน นะผมด้วยบุญกุศลวาสนาจะทำให้ท่านได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง ขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker นะครับชาวราศีพฤษภเงินหล่นมาจากฟ้าหนาวจนน่ากลัวเตรียมตัวรับเงินล้านครับขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายครับสวัสดีครับ